ข้อดี สาม นาทีของเจ้าตัว Honor Pad เอ็กซ์ แปด เอ กับแท็บเล็ตราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ บอกเลยว่าพี่ใช้มาคือดีมากนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ อีกตัวแนะนำคือเจ้าตัวมือถือของเจ้าตัว Honor เอ็กซ์ หก บี ครับ กับราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แท็บเล็ตตัวนี้บอกเลยว่าพี่ใช้งานมาคือคุณสมบัติของมันคือเพียงพอมาก เกินคุ้มจริงครับ ลำโพงให้มา สี่ ตัว หน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ครับ ถือว่าทัชสกรีนของหน้าจอถือว่าดีจริงครับ ลำโพงเสียงดีมาก ทัชของหน้าจอดีจริงผมตัวนี้ Wi-Fi เชื่อมต่อ สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า สามารถเชื่อมต่อได้แล้วก็หน้าจอผมปรับเป็น หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ ได้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าสเปคจัดเต็มมาก ลำโพง สี่ ตัวเสียงกระหึ่มจริง มีการปรับ Equalizer ของเสียงด้วย ผมบอกเลยว่าสเปคจัดเต็มมากครับ body มีความสวยงามในการสัมผัส Feeling คือดีจริง สามารถโคลนแอป แล้วก็สามารถแบ่งหน้าจอย่อขยายของหน้าจอได้ ซึ่งพี่ใช้งานมากับแรม สี่ จิก บวกเพิ่ม จิก กับรอม หนึ่งสองแปด ถือว่าเพียงพอ ซี พี ยู Snapdragon หกแปดศูนย์ เล่นเกม อาร์ วี หกสิบ เฟรม บอกเลยว่านิ่ง Free Fire สูงสุดสบายหายห่วง เกม Impact ก็สบายครับ แล้วก็เกมต่างๆกับพี่เล่นมาต่ำๆกลางๆก็ถือว่าเพียงพอครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้มค่า คุ้มราคาครับ เสียงดีมาก
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
เสียงลำโพงโคตรดีครับ บอกเลยว่ามีความกระหึ่มของเสียงมาก ซึ่งพีใช้งานมายืนยันเลยว่าเสียงโคตรดี เกินคุ้มครับ กับเรทราคาไม่เกิน สี่พัน นะครับผมตัวนี้เนาะ พี่ผมจะแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเครื่องศูนย์ Thai ใต้คลิปให้นะครับ แล้วก็ผมการแบ่งหน้าจอคือแบ่งง่ายมากครับ แบ่งซ้ายแบ่งขวาครับ สามารถ support ได้เยอะมากในการ support ตัวแอปครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่ามันมีความ smooth และ touch screen ของหน้าจอมันติดนิ้วดีมาก ซึ่ง ROM ของ Honor ทำ ROM มาได้อย่างดีจริง แล้วก็เจ๋งจริงครับ กล้องก็ถือว่าดีผมสับพีกล้องหลังให้มา แปด ล้านก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะ กล้องพีก็ว้าวนะผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้เจ๋งจริงแล้วแบตครับ แบตมันอึดมาก ซึ่งแบตใช้งาน หนึ่ง วัน ถือว่าเพียงพอในการใช้ผมครับรูปภาพพี่ไปถ่ายมา กล้องหน้ากหลังบอกเลยว่า skin tone คือเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับครับพี่ชอบมาก ยู ไอ ของผมสามารถปรับปรับตัวฟิลเตอร์ก็ปรับได้เฮ้ยซึ่งมันโอเคนะ กล้องหน้าให้มา ห้า ล้านก็ถือว่าเพียงพอนะผมสำหรับพีนะนะครับซึ่งสำหรับพีแล้วเป็นแท็บเล็ตที่น่าใช้งานและเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับผมสำหรับตัวนี้ อีกตัวคือเจ้าตัว Honor Pad เก้า ถ้าใครอยากอัปเกรดไปผม ส่วนตัวพีใช้นี้มาก็ถือว่า support ต่างก็ถือว่าเพียงพอ body สวยในการออกแบบผม พีจะขอในการสั่งซื้อด้านล่างให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ